สวัสดีครับกิตติครับกิตติครับ อ่ะขึ้นเขาภูพานครับเทือกเขาภูพาน21กิโลครับเมื่อกี้ดูหลักกิโลนะครับถนน213เมื่อกี้ที่ผมไม่ถ่ายตั้งแต่ต้นตั้งแต่ออกจากนอกเมือง สกลนครเพราะว่ามันเป็นทางเรียบนะครับเพื่อนๆก็ อาจจะไม่อยากจะดูผมเลยถ่ายก่อนขึ้นเขาภูพาน21กิโลยอดเขานะครับ โอเคครับอ่ะเริ่มต้นเลยครับ213จาก สกลนครไปกาฬสินธุ์นะครับ นะสถานีควบคุมไฟป่าภูพานครับตรงนี้ก็คือสภ.ตาดโตน1นะครับ ตรงนี้ก็ศูนย์ปฏิบัติการไฟป่าสกลนครครับอยู่ซ้ายมือนะฮะในอุทยานภูพานนะครับครอบคลุมนู่นไปนู่นเลยฮะมุกดาหารนะฮะกาฬสินธุ์แล้วก็สกลนคร นะ อุทยานภูพานนะฮะ ยอดเขาภูพานก็ได้แล้วแต่จะเรียกครับนะเรียกเต็มๆก็ มาดูความ เคยมาครั้งแล้วนั้นเคยมาแล้วก็นี่พระตำหนักนะอยู่ข้างหน้านะครับเมื่อกี้นะฮะ ภูพาน20กิโลครับ20กิโลวันนี้รีวิวให้เพื่อนๆเห็นถนนนะครับนะฮะถนนซึ่งคดเคี้ยวเลี้ยวโค้งขึ้นเนินลงเนินนะครับ ตอนนั้นรีวิวตอนฝนตกนะครับระยะทางคดเคี้ยวนี่ยาว4กิโลนะป้ายกิโลบอกนะครับ ถนน213เป็นทางหลวงนะครับทางหลวงวิ่งรอยต่อระหว่างจังหวัด กาฬสินธุ์กับสกลนครซึ่งเชื่อมต่อไปทางสู่ภาค ออกสู่นู่นนะฮะไปถนนมิตรภาพนะฮะ ไปเชื่อมต่อกันได้หมดครับนะ โอเคครับขึ้นเขาแล้วตอนนี้ขึ้นเขาฮะ ก็รีวิวมาฝากเพื่อนๆนะครับตอนนี้โค้งขวาแล้วก็ไปซ้ายครับตอนนี้รถ18รถพ่วงอยู่ข้างหน้าฮะบรรทุกรถแต่ว่ารถเป็นรถเปล่าแล้วฮะเห็นไหม นี่ฮะสภ.ตาดโตนเขาปิ้งงูถึงยังไง นี่ฮะก็เรียกว่าโค้งอะนะ โค้งเขาปิ้งอูว้าว โอเคครับตรงนี้พระตำหนักฮะภูพานราชนิเวศนะครับ นี่อยู่ขวามือที่เห็นเมื่อกี้นะครับตอนนี้เราก็จะ ขึ้นเนินเขาแล้ว โอเคครับตรงนี้มันจะเป็น2เลนนะถ้าเราขึ้นเขาเนี่ยมันจะเป็น2เลนถ้าเป็นลงเขาจะเป็นเลนเดียวครับ ตรงนี้ก็กลายเป็นเลนเดียวเป็นภูคอขวด นะฮะแซงไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็ต้องระวังนะครับ ฝนตกถนนลื่นก็ น่ากลัวครับน่ากลัวถนนสบายครับจังหวัดสกลนครไปกาฬสินธุ์เนี่ย เทือกเขาภูพาน เคยมาสกลนครในประมาณสัก4ครั้งแล้วนะครับ4ครั้ง นะเคยมา2ครั้งหลังก็ภายในปีที่แล้วกับ ปีนี้นะครับปีที่แล้วครั้งหนึ่งปีนี้ครั้งหนึ่งแล้วก็เมื่อหลายปีก่อนนะครับเคยมาแต่ตอนนั้นน่ะนั่งรถทัวร์มานะ นั่งรถทัวร์มา ไม่มีปัญญาซื้อรถนะครับ ปัญญาไม่มี โอเคครับนี่ครับใช้รถเกียร์ต่ำนะขึ้นเขาเขาใช้เกียร์ต่ำขึ้นเขาลงเขา กิตติเป็นรถออโต้นะครับใช้ความเร็วก็มันเปลี่ยนของแปลงของมันเอง นะครับ ก็ดูนะฮะกดเกียร์เลี้ยวโค้ง เดี๋ยวให้ถึงจังหวะที่มี2เลนด้านซ้ายเดี๋ยวก็ค่อยแซงรถ18 10กี่ล้อ18ล้อประมาณนั้นนะครับนับไม่ทัน2 4 4 5 6 7 7 14ล้อครับมีสเปร์อยู่ล้อหนึ่งก็เป็น15ล้อครับ <laughs> เห็นสเปร์ที่ข้างหลังคนขับครับตอนนี้ก็ โอเคครับแซงได้นิดหนึ่งเขาเปิดไฟให้แซงครับโอเคไปเลยครับหลังจากนี้ก็แซงไม่ได้แล้วนะ โอเค เราขับรถด้วยความระมัดระวังอย่าประมาทกับชีวิตนะครับนี่ชีวิตก็ แสนสั้นนะครับไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นี่ อยู่กับคนที่รักให้นานที่สุดนะครับ โอเคไปเลย let's go โอ้โหโค้งนะนี่ผมใช้ความเร็วต่ำนะครับแต่ว่ามันโค้งจัดแล้วมันดู นะ นี่ โอ้โหนะฮะโค้งปิ้งหูฮะน้ำตกคำหวานและก็ถ้ำเสรีไทย ข้างหน้าครับข้างหน้าครับ กิตติออกเสียงสำเนียงทองแดงนะฮะอย่าว่านะครับเพราะว่าเป็นคนใต้ครับแหล่งใต้ครับ ก็ขอบคุณ FC ทางภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานนะครับ มาอยู่แถวนี้นานแล้วครับอยู่ที่นี่แถวนี้ก็คืออยู่ไปทั่วนะครับจะ <laughs> เห็นว่าเดี๋ยวรีวิวโน่นนี่นั่นคือไปทั่วครับ โอเคครับโค้งเขาปิ้งหูมันคือลักษณะคล้ายๆกับงูเลื้อยไปมาครับท่านผู้ชมดูนะฮะ โอเคนี่ขวามือขวามือขวามือนะฮะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังครับนี่ที่พักริมทางอ่านไม่ทันนะราชมังอะไรไม่อ่านไม่ทันพิเศษอะไรสักอย่างหนึ่งครับ จุดชมวิวเขาปิ้งโอ้ครับ โอ้โหดูรถดูรถดูรถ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 ดูโอ้โหโค้งสปริงลิงเลยครับนะท่านผู้ชมดูนะฮะโค้งสปริงหลิงเลยครับนี่ อยากจะ พากล้องอ่ะ ตามนะ นี่ฮะตรงนี้หมวดการทางหลวงนะฮะคำหอมครับ หมวดการทางนะฮะหมวดการทางคำหอม โอ้โหนะฮะบางทีก็กลับกล้องไม่ทันครับมันโค้งจัดนะฮะดูโค้งตามคันข้างหน้าครับนี่โอเค แล้วอีกอย่างพระอาทิตย์ก็มาทางฝั่งโน้นนะฮะฝั่งด้านหน้ารถครับอาจจะมีย้อนแสงนิดหน่อยครับ โค้งเขาปิ้งงู นี่คือบนยอดเขาภูพานนะครับ ก็จากภูเขาอ่ะเขาเรียกตีนเขามาก็ประมาณ20 กิโล นี่ขึ้นเขานะครับ นี่ฮะข้างหน้าครับข้างหน้าครับ ข้างหน้าก็มี อ่านไม่เห็นครับอ่านไม่เห็นเราก็จะบอกตามที่เห็นนะฮะ พระพุทธลีลาหมิงมงคล อ่านไม่ทันยาวมากครับท่านผู้ชมอีกครึ่งนึงจำไม่ได้ดูไม่ทันนะมาดูหลักกิโลต่อครับหลักกิโลซ้ายมือครับก็บอกว่า ภูพานอีก15 กิโลแสดงว่าขับมาได้5 โลเองนะเราขึ้นเขามาได้5 โลเอง อีก15 กิโลไปต่อครับ อันนี้ลงเขาครับลงเขา ลงเขาลงเนินลงดอยนะฮะลงภูครับ แต่เดี๋ยวก็ขึ้นต่อครับเพราะว่ายังไม่หมดสันเขาภูพานนี่ยาวมากครับกินหลายจังหวัดอยู่ครับ อีก13 กิโลครับภูพานครับ จริงๆมันก็อยู่กลุ่มเดียวกันหมดนะครับ อย่างเงียบครับอย่างเงียบ ง่วงนอนครับต้องเงียบ เมื่อกี้ก็บอกว่าแกงปักใต้นะนี่ ดูดีๆฮะมีแกงปักใต้ป่ะเมื่อกี้ตาเงียบเบลอๆครับ อ๋อนึกว่าช้างนกจริงครับเป็นอุทยานนกอุทยานนกและอุทยานช้างครับ เป็นรูปปั้นครับก็ปั้นขึ้นมา ภูพาน11 กิโลครับ บ้านลาดกระเชอ ลาดกระเชอครับบ้านลาดกระเชอ ตรงนี้ก็ไม่มีเดินอะไรมากมายครับ กาฬสินธุ์ครับเราไปจังหวัดกาฬสินธุ์อยู่แล้วครับวัดป่าคูนคำ เขาบอกว่าผักคำภู17 กิโลครับ แต่นี่ก็มีอำเภอ นิคมเยอะนะนิคมเยอะเลี้ยวขวาไปข้างหน้าเนี่ย ถนน213นะครับ213นี่ก็ไม่มีเนินนะตรงนี้ขึ้นเขามานิดหนึ่งนี่ไม่ทราบว่ายังมีอีกไหม มีครับมีอีกครับมีอีกอำเภอสมเด็จก็65 กิโล ตรงนี้แซงได้นะเส้นประข้างหน้าครับ ห้ามแซงขวาห้ามแซงซ้ายครับ ตอนนี้ก็โอ้โหต้นไม้ใหญ่ๆข้างทางนะ เริ่มขึ้นสันเขาอีกแล้วครับขึ้นอีกแล้ว